สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vibe วันนี้เรามีรถอเนกประสงค์สุดหรูและล้ำอนาคตจากค่าย Mitsubishi มานำเสนอนั่นคือ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport สี Mineral Blue รถ SUV ที่ผสมผสานสมรรถนะความปลอดภัยและดีไซน์สุดพรีเมียมไว้อย่างลงตัวสำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่ทั้งในเมืองและลุยนอกเส้นทาง วันนี้เราจะพาเจาะลึกทุกฟีเจอร์สำคัญของรถคันนี้ครับ ภายนอกของ Pajero Sport Mineral Blue โดดเด่นด้วยสี Mineral Blue เงางามตัดกับกระจังหน้า Dynamic Shield สีดำโครเมียมเส้นสายของตัวรถออกแบบให้ลู่ลม เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี ให้ภาพลักษณ์โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ล้ออัลลอย two-tone ขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง all terrain ให้ความมั่นใจทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่สวยงามและเพิ่มความปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลน ด้านข้างของรถออกแบบให้ดูบึกบึนและโฉบเฉี่ยว พร้อมบันไดข้างแบบพรีเมียมช่วยให้ขึ้นลงง่าย และมือจับโครเมียมเพิ่มความหรูหรา บอดี้ด้านข้างลื่นไหลเชื่อมต่อกับเส้นสายหลังคาและฝาท้ายได้อย่างลงตัว ขอบกระจกโครเมียมเพิ่มรายละเอียดเล็กๆ แต่ให้ภาพรวมหรูหรามากขึ้น ด้านท้าย Pajero Sport Mineral Blue มาพร้อมไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ทรงเฉียบสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ฝังอยู่ใต้เส้นสาย สปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มแอโรไดนามิก ฝาท้ายไฟฟ้าปรับเปิดปิดง่ายพร้อมกันชนหลังโครเมียมดำที่ให้ทั้งความหรูและความแข็งแรง เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบกับห้องโดยสารล้ำสมัยสไตล์ SUV พรีเมียมเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบความจำสรีระ ผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้าได้รับความสะดวกสบายสูงสุด พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มสั่งงานมัลติฟังก์ชัน และระบบสัมผัสหน้าจอ Infotainment ลอยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายแผงคอนโซลกลางมินิมาลิสต์พร้อมวัสดุโครเมียมและ metallic trim ให้ความรู้สึกหรูหรา เทคโนโลยีภายในครบครันมีจอ ที เอฟ ที แสดงข้อมูลการขับขี่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone และลำโพงรอบคันจาก เจ บี แอล ให้เสียงรอบทิศทางชัดใสระบบ Ambient Light ปรับได้หลายเฉดสีเพิ่มความหรูและบรรยากาศภายในรถ ขุมพลัง Pajero Sport เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ปรับโหมด Snow Mud Sand Off-road ได้ตามสภาพพื้นผิวระบบช่วงล่างด้านหน้า double wishbone และแหนบหลังปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับนุ่มนวลและควบคุมง่าย ระบบความปลอดภัยครบวงจรมี Adaptive Cruise Control, Lane Keeping Assist, Forward Collision Mitigation, Blind Spot Warning และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport Mineral Blue คือ SUV Premium ที่ผสมผสานความหรูหราสมรรถนะสูง และเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะกับครอบครัวและคนรักการผจญภัยทั้งในเมืองและออฟโรด อย่าลืมกดไลค์ แชร์และ Subscribe ช่อง Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถล้ำๆและการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ก่อนใครครับ